Sony 16-35 GM2 ฮะตัวที่ 2 ออกมาแล้วฮะหลังจากที่ตัวแรกเนี่ยเคยออกมาก่อนหน้านี้ค่อนข้างจะหลายปีแล้วนะ และตัวแรกเนี่ยคุณภาพก็ถือว่าดีเลยแหละในยุคนั้นนะ เนื่องจากมันเป็นเลนส์ GM ฮะคุณภาพเรียกว่าจัดเต็มอยู่แล้วนะ แล้วตัวที่ 2 ออกมาทำไมดีขึ้นขนาดไหน วันนี้ผมมีคำตอบครับ พูดถึงช่วง 16-35 เป็นช่วงยอดฮิตอยู่แล้วนะใครที่ใช้ช่วง 3 กษัตริย์นะ ช่วงซูม 16-35 24 70 70 200 3 ช่วงนี้ต้องมีติดกระเป๋าไว้อยู่แล้วนะสำหรับใครที่เป็นสายซูมถูกไหม 16-35 ตัวแรกออกมาเป็น G Master นะตั้งแต่ปี 2017 นะ ก่อนที่ปีที่แล้วนะ 2022 เนี่ยจะเป็น 16-35 ตัวที่เป็น F4 นะแคบลงมาหน่อยเล็กลงมาหน่อย แล้วก็มี power zoom ด้วยนะ แล้วก็ปีถัดมาฮะคือปีนี้ 2023 เนี่ย 16-35 ที่เป็น f 2.8 และเป็น GM เวอร์ชัน2 ออกมาแล้วครับ ก่อนอื่นเลยฮะพูดถึงศักยภาพของระบบมอเตอร์ของเขาก่อนนะ เลนส์ในยุคนี้ฮะโซนี่เขาก็เน้นไปที่ XD Linear Motor กันหมดแล้วฮะคือเลนส์ที่มันเหมือนแบบเป็นรางแล้วมอเตอร์เนี่ยมันทำให้ชิ้นเลนส์เนี่ยมันเคลื่อนเป็นแนวตั้งแบบนี้ฮะคือมันทำให้แบบว่าระบบการโฟกัสเนี่ยมันจะเร็วขึ้นแล้วก็แม่นขึ้นนะรวมถึงเงียบขึ้นด้วยนะ แต่ว่าราคาอาจจะสูงหน่อยฮะมากกว่าพวก STM พวกนั้นนะ อันนั้นจะเป็นแบบว่า Step Motor ใช่ไหมราคาก็จะย่อมเยาลงไปอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าถ้าเป็นเลนส์ที่เป็นเลนส์ G เลนส์ GM เนี่ยหลังๆ Sony ใช้ Linear Motor หมดเลยฮะตัวนี้ก็เช่นกันนะมี Linear Motor ที่เขาเคลมว่าเร็วกว่าตัวเก่าฮะ2เท่าด้วยกันครับผม พอมันเร็วขึ้นนะแน่นอนว่าหลายคนถามว่าเฮ้ยมันเร็วขึ้นนิดนึงแล้วมันจะไปใช้งานยังไงทำไมต้องซื้อใหม่อะไรอย่างงี้ถูกไหมผมอธิบายให้เห็นภาพแบบนี้นะอย่างเช่นกล้องรุ่นใหม่ๆอย่าง Alpha 1 อย่างงี้ก็ได้นะที่เขาแบบว่าเอ้ยเป็น full frame แล้วก็รัวได้ถึง 30 เฟรม per sec อะไรอย่างงี้ถูกไหมกล้องเนี่ยมันรองรับแล้วฮะที่การถ่าย 30 เฟรมต่อวินาทีถูกไหมและแต่ละเฟรมเนี่ยมันก็มีการ refocus จับโฟกัส คิดเรื่องโฟกัสรวมถึงเรื่องแสงใหม่ฮะทั้ง AF ทั้ง AE นะคือคิดใหม่ทั้งคู่เลยแล้วมันคิดเยอะด้วยกว่าจะเลือกมา เพื่อจะมาโฟกัสแล้วก็ถ่ายเป็นข้อมูลออกมาถูกไหม 1 ภาพเนี่ยกว่าจะถ่ายออกมาใน 30 เฟรมเนี่ยมันก็อาจจะคิด 4 ครั้งด้วยกันนะ 1 วิเท่ากับคิดและทำงานประมวลผลเนี่ยถึง 120 ครั้งอะไรแบบนี้นะกว่าจะได้ออกมาเป็น 30 เฟรมนะซึ่งเลนส์ที่สามารถจับคู่แล้วก็คิดเร็วทำงานเร็วเอาไปใช้กับ Alpha 1 เนี่ยมันก็น้อยมากๆนะเพราะอาจจะเป็นเลนส์รุ่นเก่านะอาจจะโฟกัสไม่ทันนู่นนี่นั่นเคลื่อนชิ้นเลนส์ไปช้ากว่าที่คิดอะไรแบบนี้มันก็ทำให้ศักยภาพของกล้องอย่าง Alpha 1 เนี่ยมันลดลงนะแทนที่จะได้เต็มๆตามที่เคลมเท่ากับว่าพอ Alpha 1 ออกมาหรือลูกค้าซื้อไปเนี่ยก็สามารถจับคู่ใช้กับเลนส์อยู่ได้ไม่กี่ตัว ที่จะทำให้ศักยภาพของกล้องเนี่ยออกมาเต็มๆฮะ 16-35 2.8 GM2 ตัวนี้ฮะเขาเคลมว่าทำงานร่วมกับ Alpha 1 ได้แบบสบายๆเลยบนพื้นฐาน 30 เฟรม per sec ครับ เรื่องนั้นมาถ้ารีวิวเลนส์ผมมักจะพูดถึงเป็นประจำฮะการโฟกัสใกล้สุดฮะตัวนี้ 0.22 เมตรฮะก็เรียกว่าน้อยที่สุดตั้งแต่ออก 16-35 ออกมาเลยก็ว่าได้ฮะตัวแรกเนี่ยอยู่ที่ 0.28 ฮะก็ 28 เซนเวลาจะถ่ายอาหารอะไรก็อาจจะต้องถอยออกมาหน่อยนู่นนี่นั่นนะพอเป็นตัว F4 ฮะมันจะอยู่ที่ 0.24 ตอนนั้นก็ถือว่าใกล้แล้วนะ 24 เซนนะฮะตอนนี้ใกล้ขึ้นไปกว่าเดิมอีกครับ การโฟกัสการซูมเป็นอย่างไรบ้างนะ ต้องบอกว่าตอนโฟกัสเนี่ยมันเป็น internal ตั้งแต่ตัวแรกแล้วฮะแต่ว่าตัวแรกเนี่ยมันเป็น external zoom ฮะหมายความว่าตอนที่หมุนซูมไปเนี่ย เลนส์มันมีการยื่นเข้ายื่นออกนะ ตัวนี้ก็เช่นกันนะ ตอนที่หมุนไปที่ 16 มิลเนี่ยเลนส์มันจะยื่นออกนะ แล้วก็ 35 ก็จะหดเข้ามาแบบนี้นะอันนี้หลายคนถามว่าเฮ้ยมันมีปัญหาอะไรฉันถ่ายภาพมันยื่นออกไปนิดนึงก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้นถูกไหม ผมอธิบายแบบนี้นะการที่คุณเป็น external zoom หมุนและยื่นออกไปแบบนี้นะ มันทำให้เกิดอะไรขึ้นครับ เวลาที่คุณเอาไปอยู่บน gimbal ใช่ไหมเวลาถ่ายแบบว่า steady cam และช่วง 16-35 เนี่ยก็เป็นช่วงยอดฮิตที่เอาไว้ขึ้น gimbal พวกนี้นะสำหรับถ่าย steady cam ถ่ายวิดีโอถูกไหมและถ้าคุณเซตให้มันนิ่งแล้วเนี่ยเนียนๆแล้วตรง35 มิลละกัน หรือว่าอาจจะเป็น 24 มิลละกัน และคุณดันไปซูมต่อไปอีก การที่ชิ้นเลนส์ยื่นออกมาแบบนี้นะน้ำหนักอาจจะเสียได้แล้วก็คว่ำหน้าไปแบบนี้ถูกไหมก็ต้องมาเซตใหม่อะหรือว่าบางทีเซตที่ 16 แล้ว ดันรู้สึกว่าเฮ้ยมันกว้างไปนิดนึง ฉันหดกลับเข้ามาหน่อยเป็นอย่างนี้ปุ๊บ ทีนี้หนักหลังเลยฮะเพราะว่าชิ้นเลนส์เคลื่อนมาข้างหลังก็กลายเป็นน้ำหนักอาจจะทิ้งไว้ข้างหลัง ก็ต้องเซตใหม่อยู่ดี แน่นอนว่าตรงเนี้ยคือผมมองว่าชิ้นเลนส์ตัวเลนส์มันอะทำมาแบบค่อนข้างยาวอยู่แล้วนะ ถ้ามันทำเป็น external zoom แบบข้างในไปเลยเนี่ย มันจะดีมากๆนะ เวลาอยู่บน gimbal อะไรต่างๆเนี่ยปัญหามันจะน้อยลงนะ แม้ว่าชิ้นเลนส์มันก็มีการเคลื่อนข้างในอยู่ดีแหละ น้ำหนักมีการถ่ายหน้าถ่ายหลังอยู่ดี แต่ว่าถ้ามันยื่นออกมาแบบนี้เลยเนี่ย อันนี้จะปัญหาเยอะกว่านั่นเองอะ 16-35 GM ฮะอันนี้ตัว 2 อันนี้ตัว 1 นะ ก็ถือว่าเปรียบเทียบออกมาแล้วจะเป็นลักษณะนี้ฮะอันนี้มันดูจะเล็กกว่านิดนึง แล้วก็สั้นกว่านิดนึงนะ ความยาวของเขาอยู่แค่ 111 มิลประมาณนี้ฮะน้ำหนัก 547 กรัมนะ แล้วก็ตัวแรกเนี่ย 680 กรัมด้วยกันนะ ต่างกันก็ประมาณเกือบ100 กรัมเหมือนกันนะ ก็เขาบอกว่าทำแล้วว่าลดน้ำหนักลงมาประมาณ 20%ด้วยกันนะ ทั้งคู่หน้าเลนส์เท่ากัน 82 มิลนะ ใครเปลี่ยนจากตัว 1 ไปเป็นตัว 2 ใช้ฟิลเตอร์เดิมได้เลยฮะ แล้วก็ไดอะแฟมมี 11 ใบเหมือนกันครับ เอกลักษณ์ที่เห็นก่อนเลยฮะสำหรับ GM2 นะตัว 2 ฮะเขาจะมีแหวนที่เป็นแบบว่า F number อยู่นี่ด้วยนะ แล้วก็สามารถหมุน F number ได้แบบนี้เลยฮะ รวมถึงที่มีตัว A ด้วยนะ แล้วก็มีตัวที่เป็น iris lock อยู่ตรงนี้ด้วยครับ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นแบบว่าคลิกนะ on off นะ สามารถเปลี่ยนเป็นแบบว่าเฮ้ย F ไหลๆเลยก็ได้นะ อันนี้เขาว่าเคลมว่ามันมีประโยชน์ตอนที่เราถ่ายวิดีโอนะ และอยากเปลี่ยนแบบความเบลอของภาพอะไรแบบนี้ด้านหลังนะ โฟกัสไว้ที่ต้นไม้แล้วอะเวลาที่เราหมุน F ไปที่ F กว้างๆเนี่ยข้างหลังมันก็จะเบลอมากขึ้นนะ แล้วก็ตั้งแสงเป็นแบบ auto ไว้นะ ให้แสงมันแบบว่าวัดแสงนิ่งๆ แต่ว่าคุณหมุนจาก F แคบไปที่ F กว้างแบบเนียนๆแบบนี้มันก็ทำให้ข้างหลังเนี่ยมันค่อยๆเบลอขึ้นอะไรแบบนี้นะรวมถึงมีแหวนโฟกัสแล้วก็แหวนซูมเหมือนกันคล้ายๆกันเลยนะ หน้าตาจะคล้ายๆกันนะ อีกจุดหนึ่งที่เพิ่มมาคือมีปุ่มฟังก์ชันนะ2จุดตรงนี้ด้วยกันนะ ถ้าเป็นตัวแรกเนี่ยจะมีปุ่มเดียวนะ แล้วก็มีสวิตช์ AF แค่นี้เลยฮะ ไม่มีในส่วนของ F number เลย มันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ครับ
ก่อนอื่นเรามาดู MTF กราฟของเลนส์ตัวนี้นะ เนื่องจากมันเป็นเลนส์ซูม 16-35 มิลถูกไหมมันก็จะมีกราฟทั้งหมด 4 กราฟแบบนี้นะ 2 กราฟบนจะเป็นตรง 16 มิลนะ แล้วก็ 2 กราฟล่างจะเป็น 35 มิล กราฟด้านซ้ายจะเป็น F กว้างสุดที่ 2.8 นะ แล้วก็กราฟด้านขวาจะเป็นกราฟที่ F8 นะ สีแดงคือ contrast สีน้ำเงินคือกำลังแยกนะ ยิ่งติดข้างบนก็ยิ่งค่าดีนั่นเองนะ เรามาดูด้านซ้ายกันก่อนนะ ทั้ง 16 และ 35 ดูไปพร้อมกันเลยว่าตรงที่ f 2.8 เนี่ยกำลังแยกตกมานะ แต่ว่า 16 ก็จะตกมากกว่าแหละ ทีนี้ contrast สีแดงมันดีอยู่แล้วนะ ยกเว้นปลายๆนะ ก็จะมีตกมาบ้างเล็กน้อย เป็นปกติธรรมชาติฮะ ส่วนตรงที่เป็น F8 ถือว่า contrast ดี แล้วก็กำลังแยกก็จะมีแนวเดียวนะที่ตกลงมาเป็นเส้นสีฟ้าบางๆ นั่นก็คือตกมาแนวเดียวอีกแนวหนึ่งค่อนข้างดีฮะ โดยรวมตอนนี้เท่าที่ดู MTF กราฟคุณภาพค่อนข้างดีเลย เดี๋ยวเราไปดูภาพตัวอย่างกันว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง แต่ก่อนที่จะไปดูภาพตัวอย่างนะเรามาดูโครงสร้างของเลนส์ตัวนี้กันก่อนต้องบอกว่าโอ้โห ชิ้นเลนส์พิเศษเยอะแยะมากมายฮะใส่มาเต็มแบบนี้นะ อันที่เป็นสีส้มเบอร์1เลยเนี่ยเป็น Extreme Aspherical นะก็จะช่วยเรื่องความคลาดทรงกลมที่ขอบขอบแหละก็คือใส่มา 2 ชิ้นหน้าสุดนะ แล้วก็ชิ้นท้ายด้วยฮะชิ้นท้ายเนี่ยรูปทรงก็จะประหลาดประหลาดนิดนึงนะ เป็น Aspherical ที่มันมีทั้งความเว้าความนูนแล้วก็โค้งไปโค้งมาเหมือนตัว S เลยนะ ตรงนี้ก็ช่วยได้เยอะแหละในการทำให้ขอบภาพเนี่ยมันมีกำลังแยกแล้วก็contrast ที่ดีขึ้นนะ ความคมชัดต่างๆ ดีขึ้นที่ขอบภาพนะ เท่านั้นยังไม่พอฮะยังใส่ชิ้นเลนส์ที่เป็นสีม่วงตรงกลางมาด้วยนะ ก็คือ Aspherical ธรรมดานั่นเองนะโซนี่เขาจะมีทั้ง Extreme Aspherical ที่เป็น XA แล้วก็เป็น Aspherical ธรรมดา เช่นเดียวกับ ED ไม่ได้ ED ธรรมดาด้วยเป็น ED Aspherical มาด้วย 1 ชิ้นตรงกลางๆเลยครับ แล้วก็ยังมีกระจกที่เป็น Super ED มาอีกด้วยนะ รวมถึง ED ธรรมดา โอ้โห เรียกว่ามี 5 แบบด้วยกันนะ ก็คือแบบว่าเยอะแยะมากมายใส่มาเต็มเลยทีเดียวฮะ ทีนี้ไปดูภาพตัวอย่างกันดีกว่าว่า พอใส่มาเยอะแบบนี้แล้วจะดีหรือไม่ครับ ก่อนอื่นเลยฮะ เทียบกันภาพต่อภาพแบบนี้เลย ด้านซ้ายเนี่ยผมเอาตัว 16 35 f 2.8 นะ ที่เป็น Mark 1 มาฮะ ส่วนด้านขวาทั้งหมดจะเป็น 16 35 เหมือนกันที่เป็นตัว 2 ที่เรากำลังรีวิวกันอยู่นะ เริ่มจากคู่แรกก่อนเลยฮะ นี่เป็นช่วงที่ 16 แล้วก็เปิด 2.8 ทั้งคู่นะ จะเห็นว่า โอ้โห ด้านขวาชนะขาดเลยฮะ ในส่วนของ Chromatic Aberration นะ ด้านซ้ายนี่ โอ้โห ขอบม่วงบานเลยนะฮะ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยกำลังแยกก็ถือว่าด้านขวาทำได้ดีกว่านิดๆ contrast ค่อนข้างโอเคกว่าฮะ แต่ว่าฮะผมอยากจะบอกอย่างนี้ฮะว่าถ้าคุณสังเกตดีๆฮะการแก้ในส่วนของ Chromatic Aberration ตรงนี้นะ ด้านขวาเนี่ยมันดูโอเคกว่าที่ไม่มีขอบม่วงแต่รู้สึกว่ามันแก้ด้วยซอฟต์แวร์ฮะก็คือใส่ขอบที่มันเป็นสีคู่ตรงข้ามของแดงมาทับลงไปนะ มันก็จะทำให้เหมือนขอบม่วงมันหายไป แต่ว่ามันไม่ได้แก้จาก optic ซะทีเดียวนะ อันนี้จะใช้ซอฟต์แวร์ซะเยอะครับ ภาพคู่ถัดมาเป็นช่วง 16 มิลทั้งคู่นะ แต่ว่าเปิด f8 ทั้งคู่ฮะก็จะเห็นว่าด้านซ้ายเนี่ย chromatic aberration มันก็หายไปแล้วเพราะว่า f มันแคบลงแล้วถูกไหมส่วนด้านขวาจากเดิมที่มันไปทางแบบว่าไม่ค่อยมี chromatic aberration เพราะซอฟต์แวร์เนี่ย ด้านขวาจะเห็นว่ามันอมเขียวอมฟ้าน้อยลงนะ เพราะว่าใช้ซอฟต์แวร์น้อยลง ส่วนด้านซ้ายเนี่ย chromatic aberration หายไปเพราะว่า f8 ด้วย optic นะเรียกว่า 1635 ตัว 2 เนี่ย มันใช้ซอฟต์แวร์เข้ามาช่วยค่อนข้างเยอะ แต่ว่าโอเค contrast ถือว่าทำได้ค่อนข้างโอเคกำลังแยกดีขึ้นเล็กน้อย ไม่ได้ดีขึ้นแบบหวือหวาอะไรมากครับ ภาพคู่ถัดมาเป็นช่วง 35 มิลกันบ้างนะ ด้านซ้ายจะเห็นเลยว่าตอนเปิด 2.8 ทั้งคู่เนี่ยกำลังแยกถือว่าด้อยกว่าตัว 2 นะ แล้วก็ Chromatic Aberration มีแน่นอนความคมชัดต่ำกว่าตัว 2 แน่นอน ตัว 2 เนี่ยเราจะเห็นขอบตรงนี้ที่มันดูแบบว่าเป็นเหมือนขอบฟ้าๆเขียวๆออกมาอย่างเงี้ย ความจริงเนี่ยเลนส์ที่เกิดจาก optic เนี่ยมันจะมีแต่ขอบนะม่วงๆแดงๆแบบมาเจนต้านะ แต่ถ้าเราเห็นขอบแบบเขียวๆน้ำเงินออกมาอย่างเงี้ย คือมันหมายความว่ายังไงฮะ มันหมายความว่าโซนี่เนี่ยกำลังใช้ซอฟต์แวร์ถมลงไปตรงที่มันเป็นขอบม่วง แต่พอมันถมเกินไปแล้วเนี่ยเราจะเห็นขอบเป็นฟ้าๆออกมาแบบนี้อะ ก็จะรู้สึกว่าเฮ้ย ตอนที่ดูในแบบว่ากรอบสี่เหลี่ยมสีขาวเนี่ยจะเห็นว่าพอมันถมกลับด้านกันแล้วเนี่ย ตรงไหนแดงเอาสีฟ้าถม ตรงไหนฟ้าเอาสีแดงถม พอถมแล้วมันเกินเนี่ยโอ้โหจะเห็นเลยว่าครับว่าขอบ ตรงเนี้ยฮะขอบด้านซ้ายด้านขวาในกรอบสี่เหลี่ยมสีขาวเนี่ย chromatic aberration น่ะสีมันจะกลับกันฮะหมายความว่าคุณถมเกินไปนั่นเองครับ มาดูตรง F8 กันบ้างนะ ก็ถือว่า F8 ของตรงช่วง 35 มิลของตัวแรกเนี่ย กำลังแยก contrast ก็ค่อนข้างโอเคฮะ แต่ด้านขวาเนี่ย ก็ถือว่า โอเคเหมือนกัน แต่ว่ามันจะดูแบบ แปลกๆนิดนึงเหมือนมีซอฟต์แวร์เข้ามาผสมเยอะไปหน่อยนะฮะ ถ้าดูอย่างนั้นอะดูตรงกลางอะเราวัดกำลังแยกอย่างเดียว แต่พอไปดูขอบของตรงกลางเนี่ย จะเห็นว่าอย่างที่เป็นช่วง F กว้างเลยฮะ คือด้านซ้ายฮะจะเป็นขอบม่วงขอบแดงที่เราคุยกัน ส่วนด้านขวาเนี่ย มันจะมีขอบที่อมเขียวๆออกมาเห็นไหมฮะ อันเนี้ยคืออย่างที่ผมบอกว่าใช้ซอฟต์แวร์นะ คือ มันใช้ทั้ง F กว้างสุดแล้วก็ F8 แหละ แล้วก็ Chromatic Aberration มันบางลงน้อยลงกว่าตรง 2.8 แต่ว่าจะเห็นว่า Chromatic Aberration ในช่องสี่เหลี่ยมฮะ มีสีที่กลับกันนะ ซ้ายเนี่ยช่องด้านซ้ายเนี่ยจะเห็นว่าขอบซ้ายจะเป็นสีแดงๆ ขอบขวาจะเป็นสีฟ้าๆถูกไหม แต่พอมาภาพขวาที่เป็นตัว 35 ตัว 2 ตรงเนี้ย ด้านซ้ายจะเป็นสีฟ้า ด้านขวาจะเป็นสีแดงมันกลับกันนะ อย่างที่ผมบอกว่าพอมันถมแล้วมันเกินเนี่ย สีมันก็จะกลับออกมาแบบนี้ฮะ โดยรวมคือ contrast กำลังแยกถือว่าดีนะ แต่ chromatic อันเนี้ยเขาใช้ซอฟต์แวร์เยอะไปหน่อยอะสีมันก็เลยจะกลับแบบแปลกๆแบบนี้ครับ
สรุปแล้วมันน่าซื้อไหมและตัวนี้มันเหมาะกับใครฮะผมขอย้อนกลับไปที่ 1635 f4 ที่เป็น power zoom นะ ถ้าใคร นี้ขนาดที่เล็กมากๆ แล้วก็เฮ้ยแบบว่าแต่ว่ายังเน้นคุณภาพอยู่นะ อาจจะเล็กลงมาหน่อยอะไรเงี้ย F4 และแถม power zoom ด้วยอะไรแบบนั้น ถ้าคุณ F4 คุณรับได้คุณต้องไป F4 นะที่มี power zoom นะ แต่ถ้าคุณอยากได้เลนส์ 16-35 ที่เป็น 3 กษัตริย์ f 2.8 ของเขาฮะ ตัวนี้ก็เลี่ยงไม่ได้ฮะ โดยเฉพาะเรามาว่าถึงราคานะ 16-35 ตัวแรกฮะ เปิดออกมาแล้วก็ลดราคาลงมาเรื่อยๆนะ ตอนนี้อยู่ประมาณ 74,000 75,000 อะไรประมาณนี้ราคามือหนึ่งนะ ตัวนี้ผมแอบเห็นราคาเมืองนอกมา เปิดมาก็ประมาณ 2,000 กว่าเหรียญเหมือนเดิมนะ คิดเป็นราคาไทยเคาะออกมาแล้วฮะ ก็ไม่น่าจะหนีกับตัวแรกมากนะ ก็อยู่ประมาณแบบว่าเฮ้ย 78,000 อะไรประมาณนี้ประมาณนี้นะ น่าจะไม่ถึง 79,000 หรือว่า 80,000 อะไรประมาณนี้ เรียกว่าราคามันต่างกันน้อย ยกเว้นคุณจะไปหา 16-35 ตัว 1 ที่เป็นมือ 2 อะไรอย่างนี้ลงไปเลยก็ว่ากันไปอีกทีนะ แต่ว่าตัวนี้น่าจะออกมาแทนตัว 1 แหละ พอตัวนี้ออกตัว 1 ก็จะหายไปนะเพราะนั้นมันแพงขึ้นอีกนิดนึงนะ แล้วก็ใครที่อยากได้คุณภาพแบบจัดเต็มเลย แล้วก็รวมถึงไป cover พวก Alpha 1 ทุกอย่างเลยที่เป็นระดับโปรเลยเนี่ย ตัวนี้ตอบโจทย์อยู่แล้ว แล้วก็เป็นเลนส์วายพกพาที่ต้องมีอยู่แล้วนะ อาจจะมีตัวนี้สักตัวหนึ่งแล้วก็อาจจะมีเลนส์ที่เป็นแบบว่าเลนส์ fix สักตัวหนึ่งอย่างเช่น 50 มิลหรือ 85 มิลอะไรแบบนี้ติดไปด้วยก็ถือว่าโอเคแล้วเวลาไปเที่ยวหรือว่าไปถ่ายเล่นอะไรแบบนี้ใช่ไหมตัวนี้เลยน่าซื้อมากๆฮะเพราะมันเป็นเลนส์3กษัตริย์นะฮะแล้วคุณล่ะครับคิดเห็นยังไงตัวนี้น่าซื้อหรือเปล่าต้องมีไหมโดนไหมจองกันไปแล้วหรือยังฮะหรือว่าชอบอะไรตรงไหนของเลนส์ตัวนี้ฮะก็อย่าลืมคอมเมนต์ที่ด้านล่างมาพูดคุยกันได้ฮะแล้วก็เหมือนเดิมฮะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยครับแล้วถึงเวลาครับที่คุณต้องตัดสินใจว่าคุณจะซื้อหรือไม่ซื้อครับ